เดอะแบก ภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก
มีหลายคำมากคุณแม่ฮะอันแรกคือ the breadwinner
Bread ขนมปังเนี่ยนะ
the bread ขนมปัง คือสมัยก่อนเนี่ย แต่ก่อนมันไม่มีเรื่องเงินอะเนาะ
อ่า
มันก็จะมีกับการที่เราหา เหมือนว่าเรากินข้าวใช่ไหมฮะฝรั่งเขากินขนมปังกันเพราะฉะนั้นการที่เราแบบว่ามีขนมปังกินอ่ะมันคือแทนเงินไปแล้ว
อ่า อ่าฮะ อ่า อืม อ่า
คำว่า bread จึงกลายไปว่าเป็นเหมือนแค่เรื่องของ income
อ่า
เรื่องของเงินไปแล้วฮะ
อืม
breadwinner เหมือนกับคนที่ earn money มาให้กับครอบครัวอะไรเงี้ย มันแปลว่า the แบกเลยคำเนี้ย
อ๋อ อืม
มีคำว่า the one who carries the family ก็ได้
อันนั้นมันมันเหมือนคำแปลอ่าเหมือนคำแปล
ตรงใช่เหมือนคำแปลแต่ฝรั่งใช้คำนี้ไหมฮะ เช่น I am the only one who carries the family
อ๋อ
ก็คือฉันเป็นคนเดียวที่แบกครอบครัวไว้
เออมันมันแบบยาวไปเนาะ
อย่างเงี้ยฮะ อีกคำหนึ่งคำว่า the backbone of the family
อ๋อ กระดูกสันหลังของครอบครัวเหรอ
โอ้ ถูกต้องถูกต้องฮะ
<laughs>
the backbone คืออะไรคะ
เออกระดูกข้างหลังอ่ะ
ถูกไหมคือคนที่
อ่า
แบกทุกอย่างเอาไว้อันนี้ก็ตรงเหมือนกัน
อ่า อืม
ถูกไหมฮะ ซึ่งอันนี้คือไปใช้ได้แต่ว่า the bag ฝรั่งไม่มีนะคะคำนี้อย่าไปพูด
ไม่แล้ว ไอ้
Are you the bag ไม่เอานะคะ
<laughs> ไม่แล้วฝรั่งเขามีใช่ไหมลูกเป็น backbone อะไรนี่เขามีใช่ไหม
มีมีมี
ไม่แต่ฝรั่งเขาสิบแปดเขาออกจากบ้านไม่ใช่เหรอลูกทำไมเขาถึงจะเป็น
หมายถึงว่าสมมติว่า
backbone อยู่อีกล่ะ
สมมติว่าเราอ่ะต้อง carry ครอบครัวเช่น มันไม่ใช่ทุกคนที่ต้องออกไปค่ะคุณแม่บางทีแบบบางทีอ่ะเราเป็นคุณแม่
อ่า
ที่ต้องดูแลสามี
อ่า
ดูแลลูกอะไรเงี้ยเราเป็น
อ๋
the แบกไปเลย
อ